สวัสดีครับมื้อนี้พามาชม สมเด็จทุกวัดต้องมีระฆังครับเป็น สมเด็จเนื้อหามวลสาร เข้าท่าอยู่ครับสำหรับองค์นี้นะครับ เข้าท่าอยู่ท่านที่เข้ามากก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พามาชมเนื้อหา ใกล้ๆนะครับ เนื้อหา อันนี้ก็เป็นเกินเนื้อกระยาสารทนะครับเนื้อกระยาสารท ชมเนื้อหา ถือว่าพระองค์นี้สวยงามอีกองค์หนึ่งครับผมตั้งแต่ได้มานะครับ จะเป็นมวลสาร พิมพ์ทรงกับสวยงามครับ เนื้อกระยาสารท ไข่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับ พิมพ์ทรงก็ถือว่าสวยงามเข้าท่านะครับ มาชมด้านข้าง ด้านข้างนี่ว่า ก็สิมีรอยนะครับมีรอยมีรอย บ่ได้เรียบนะครับบ่ได้เรียบ มีรอย บ่ได้เรียบไม่ได้เรียบ พามาชม ก็ส่งมันมือในจังหน่อยครับพอถ่ายตอนกลางคืน อืม กลางวันก็บ่ค่อยมีเวลานะครับทำแต่งานอืม ก็เอารถมาถ่ายตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามารับชมนะครับ อืม กลับมาชมด้านข้างนะครับอืมอืม สวยงามครับองค์นี้ สวยงาม มวลสารก็มากมายนะครับเป็นเรื่องเนื้อกระยาสารทนะครับเนื้อกระยาสารท เนื้อก้นคก พิมพ์ทรงสวยงามครับ ชมด้านหลัง โอ้ยว่ามึงมากับไล่ตาเนาะครับ เบิ่งครับด้านหลังรอยยุบรอยย่นรอยย่อเพิ่นว่า เป็นรอยยุบของมวลสารนะครับมวลสารเก่าตามกาลเวลานะครับ ตรงนี้ก็สิมีรอยขูดนะครับรอยขูด รอยขูดนะครับเป็นรอยรอยขูดนะครับ บ่รู้ว่า ขูดจากอิหยังเนาะครับแต่ว่ามีรอยอยู่ครับมีรอยอยู่ มีรอยขูด เนื้อหามวลสารก็เยอะแยะมากมายครับมวลสาร วันนี้ก็มาให้รับชมกันนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเข้ามานะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่แวะเข้ามานะครับ เบิ่งชม พิมพ์ทรงสวยงามครับองค์นี้ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อครับ ขอบคุณในไลน์ ที่แวะเข้ามา สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม